สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้เลย รถเจ็ดที่นั่งนะครับ Toyota Veloz นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมนะครับ ตัวท็อปเป็นรถเข้ามาใหม่นะสำหรับคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพใดๆเลย ได้ตัวท็อปด้วยแล้วเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล รถเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยราคาเพียงแค่ หกแสนนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวท็อปนะครับสำหรับคันนี้เครื่อง พันห้าร้อย ขับดีขับสบายแล้วก็ประหยัดด้วยนะ ใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะเดี๋ยวผมพาชมในคลิปนี้ มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าไฟด้านหน้าได้เป็นแบบไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ ไฟเลี้ยวนะครับได้เป็นแบบไฟวิ่งแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะ คันนี้บอกเลยว่าตัวท็อปจะได้เพิ่มมาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับป้ายทะเบียนก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ ห้าสี่หนึ่งสี่ นะ สภาพตัวรถตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์ออกสีเงินนะ สภาพสวยนี่เหลี่ยมคมตัวรถสวยงามทุกจุดเลยนะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มีบุบแน่นอน รอยลักยิ้มไม่มีแล้วผมรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้แน่นอนนะครับ สภาพตัวรถสวยงามทุกจุดเลยนะ เป็นรถเข้าใหม่จริงๆนะ ล้อแม็กคันนี้เป็นแม็ก two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา นี่ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางแท้เดิมติดรถนะครับ นี่ดอกยางยังเหลือๆไปใช้งานอีกยาวๆนะครับ สภาพดี เดี๋ยวเราทำการล้างปรับสภาพให้นะครับ เราไม่ได้ขายพี่ๆสภาพนี้นะครับ เราไม่ปล่อยแน่สภาพนี้นะ เราต้องทำการปรับสภาพให้สวยกว่านี้แน่นอนนะ แต่ราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะ ดิสเบรกมีมาทั้งสี่ล้อแล้วนะครับ ครบเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ มาพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะครับ แล้วก็ shark fin ด้านบนเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ มีมาครบเลยนะสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ นี่มือเปิดจะได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ กุญแจเป็น keyless แล้วเรียบร้อย ดูด้านภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ นี่ผสมผ้าตรงกลางนะครับ นี่ตัวท็อปพรีเมียมนะคันนี้ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวผมพาดูด้านภายในกันนะครับ นี่ด้านภายในนะครับ หน้าจอแบบนี้เลยสภาพสวยนะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สวยงามนะครับคันนี้รอบตัวรถก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะ ถ้าเราเหยียบรอบก็จะอยู่นี้ ความเร็วจะอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ หุ้มหนังสามก้านแบบนี้ สภาพสวยนะครับ นี่ สวยจริงนะ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้อีกทีนึงนะ หน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ปกติเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังมีนะครับ เส้นกะระยะมี แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ พร้อมมากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลย ตัวพรีเมียมนะครับ นี่ สภาพสวยนะ Engine Start มีมาให้ Push Start มีครบนะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮมีมาครบ แอร์สามารถปรับออโต้ได้นะครับ เย็นมาก แอร์เย็นเพียงพอนะ ด้านตรงนี้เป็นพลาสติกนะ ตรงนี้เป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้นะครับ ด้านตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปิดด้านนี้ให้ดูนะครับ ก็จะมี Book service ให้นะครับ ให้พร้อมเลยสำเนาเล่มซื้อสดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะสำหรับใครกำลังมองหา Veloz นะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะกุญแจคันนี้เดี๋ยวผมให้ดู กุญแจคันนี้เป็น keyless แล้วนะกุญแจมีครบสองดอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะกุญแจมีครบสองดอกเลยนะ ครบครบเลย พร้อมจบเลยนะ ราคาถูกถูกมากนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ด้านนี้นะครับมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะ มีปรับระดับไฟสูงไฟต่ำได้นะโหมดการล้อลื่นไถลมีนะ แล้วก็มี Blind Spot Sensor นะครับ ด้านข้างแจ้งเตือนรถแซงมีมาครบนะที่กระจกนะครับ ด้านนี้นะครับกระจกมี central lock ให้ครบเลยนะออโต้บานคนขับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมพาดู ด้านภายในนี่สภาพสวยนะเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ นี่หัวน็อตสวยใสไม่มีขยับเลยเหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะ รถคันนี้แค่อายุใช้งานเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะ แต่รถผลิตปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีจดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับ รถใช้งานเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะ ราคาหายไปแล้วหูหลายแสนนะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนี่เกือบล้านนะครับนะตัวท็อปด้วยนะพรีเมียมด้วย หนึ่งจุดห้า พรีเมียมแล้วขับดีด้วยผมบอกเลยนะโครงสร้าง body ตัวรถเดิมๆหมดทุกจุดเลยนะครับ ซีลตรงนี้ก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะหนังสภาพสวยนะครับเบาะหนังสามหมอนนี่สวยๆเลย ตรงนี้อาจจะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ปล่อยสภาพนี้แน่นอนนะ เราปรับสภาพให้พี่ๆทุกคันอยู่แล้วก่อนส่งมอบนะครับ คันนี้จะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ เรามารีวิวให้พี่ๆดูก่อนแน่นอนนะครับ นี่ดอกยงดอกยางสภาพสวยนะครับ นี่สภาพสวยเลยนะ ยางปี ยี่สิบสอง แม็กสวยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับเมื่อกี้ขออภัยนะคลิปตัดมาเรามากันต่อนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับ ได้เป็นแบบไฟนะไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะ ไฟเลี้ยวอาจจะเล็กๆหน่อยนะ เป็นสไตล์ของ Toyota Veloz นะ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับนะพร้อมไฟผ่าหมากมีมาแล้วเรียบร้อยไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง กระจกก็เดิมๆทุกบานนะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานเลย เราไม่ได้เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ครบนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง สอง จุดนะ สองจุดมีมาให้ครบ เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนี่ เปิดด้านท้ายออกมานะครับ นี่บอกเลยเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่ง น่าใช้งานแน่นอนสำหรับภายนงภายในก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะ แอร์หลังมีมาครบเลยนะ ด้านในถือว่าเย็นเลย แอร์ถึงด้านหลังเลยนะสำหรับผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ แอร์ก็พัดมาถึงด้านหลังเลยนะ ด้านแอร์ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่กระจายมาถึงด้านหลังคนนั่งฝั่งนี้เลยนะครับ นี่สภาพสวยนะ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดิมๆจากโรงงานเรายังไม่ทำการปรับสภาพใดๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆหมดนะครับ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ไฟด้านท้ายยังเดิมๆนะครับ ตะเข็บด้านข้างตรงนี้เดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับ สวยจริงนะสำหรับคันนี้นะครับ ด้านท้ายก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บสัมภาระมาให้นะครับ ตรงนี้นะเครื่องมือแม่แรงสามารถเก็บจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สวยงามแน่นอนนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมตัดปิดอ่ะสวยงามสำหรับคันนี้มาด้านฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลี่ยมคมตัวรถสวยนะ ไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบมาแน่นอนนะล้อแม็กสี่ล้อสวยทุกล้อเลยนะครับสำหรับคันนี้ เก็บงานแค่ทำการล้างปรับสภาพอย่างเดียวนะสำหรับคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบจบแน่นอนล้างขัดเคลือบสีให้ด้วยนะครับภายในคันนี้นี่มีไฟ ambient light มาให้ครบเลยนะสำหรับคันนี้สวยงามมากๆนะหัวน็อตด้านนี้ซอกด้านใน ไม่มีโดนมาแน่นอนนะผมรับประกันให้นะสำหรับคันนี้รถอายุแค่หนึ่งปีเองนะครับ นี่แผงประตูแผงประตูสวยงาม หัวน็อตไม่มีโดนไม่มีแกะมาแน่นอนนะครับ ภายในเดิมๆภายนอกก็เดิมๆหมดนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ว่าห้องเครื่องสวยแค่ไหนนะครับ นี่มาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับนี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆหมดทุกอย่างเลยยังไม่ทำการล้างหรือปรับสภาพใดๆนะต้องย้ำก่อนนะครับหรือใครอยากดูรายละเอียดตัวรถหลังการปรับสภาพแล้วนะ inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาติดต่อผมได้นะ ไอ ดี ไลน์บ้านเขียวนะครับทักเข้ามาได้นะครับ add เข้ามาได้นะครับพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะสภาพตัวรถนะครับไม่มีการไหลเยิ้มน้ำมันเครื่องเลยนะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับนี่เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับ ควันไม่ไหลนะครับเครื่องยนต์ไม่ดังแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผมแถม warranty ช่วยเหลือฉุกเฉินยังมีอยู่นะสำหรับคันนี้ warranty จากศูนย์ยังมีอยู่แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซุ้มโช้คสภาพสวยนะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับเป็นรถมือสองนะครับเราเน้นโครงสร้างต้องเดิมนะครับนี่โครงสร้างคือเดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ คานด้านหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีบิดไม่มีชนมาแน่นอนไม่มีเปลี่ยนนะครับนะด้านในด้านล่างดูได้หมดนะครับคานล่างก็ไม่มีเปลี่ยนหม้อน้ำพัดลมเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับสวยงามมากนะสำหรับคันนี้ซุ้มโช้คนี่ พาพี่ดูเหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเองเลยนะสามารถตัดสินใจผ่านออนไลน์ได้นะครับจองออนไลน์ได้นะครับแล้วมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะฝากระโปรงยังเดิมเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับบอกเลยรถเรามีในสต็อกมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับแต่สำหรับ Toyota Veloz นะตอนนี้จะมีเข้ามาประมาณหนึ่งหรือสองคันถ้าจะไม่ผิดน่าจะเข้ามาวันนี้อีกหนึ่งคันหรือเปล่านะแต่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรีบจัดรีบจองกันได้นะครับอย่าช้านะครับ บอกเลยว่ามีจำกัดนะสำหรับ Veloz แล้วราคานี้ราคาดีมากคุ้มกับราคาที่เสียไปมากๆนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น ปลายๆนะครับ หนึ่งหมื่น ปลายๆเท่านั้นนะดอกเบี้ยจะถูกเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะใครอยากได้ดอกเบี้ยถูกเครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวนะมีเครดิตใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมคันนี้รายได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน ออกคนเดียวจบนะไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับจองออนไลน์มานะครับผมทำเรื่องฝากเซ็นให้ได้นะอยู่ต่างจังหวัดนะผมมีพี่ๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านได้เลยนะครับ คุ้มถึงที่แน่นอนหรือพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถนะครับผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับคุ้มจัดๆนะกับกับราคาแค่นี้ หก แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มี warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะสำหรับคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมมาอัปเดตรถรุ่นอะไรอีกสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ